ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 11 พฤศจิกายน โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนออะไรยังไงผีไฟเขียวลิซ่าซ้อมแคมป์ฟ้าขาวเรียกความฟิตนะ แมนยูตัดสินใจให้บริซันโดมาร์ติเนสนะฮะกองหลังของทีมชาติอาร์เจนตินาร่วมแคมป์ฝึกซ้อมในยุโรปของทัพฟ้าขาวก่อนเกมกระชับมิตรกับแองโกลาแต่ว่ากองหลังวัย18รายนี้จะไม่ลงสนามในเกมนี้ซึ่งมาร์ติเนสได้กลับมาฝึกซ้อมกับทีมของบริเวณอาโมริมและตัวของเขาเองใกล้ที่จะได้กลับมาลงสนามกันอีกครั้งในที่เขารับการผ่าตัดหัวเข่าเมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโดยอาโมริมยังคงไม่ได้เรียกตัวกองหลังรายนี้กลับมาลงสนามกันอีกครั้งและตั้งใจที่จะดูแลนักเตะที่ได้รับอาการบาดเจ็บเรื้อรังมาหลายครั้งนับตั้งแต่ย้ายมาจากทางด้านของอาแจ็คในช่วงปี 2022 โดยแมนยูเชื่อว่ามาร์ติเนสเองน่าจะได้รับผลประโยชน์จากการได้ร่วมงานกับเพื่อนร่วมทีมชาติโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อไม่ต้องเดินทางไกลโดยเป็นที่เข้าใจกันว่าสมาชิกแผนกประสิทธิภาพของแมนยูนั้นจะเดินทางไปกับบรรดาของฝั่งมาร์ติเนสในช่วงเวลาที่เขาฟื้นฟูร่างกายในครั้งนี้ก็เป็นว่างานนี้มาริซันโดมาร์ติเนสนะผมดูแล้วเนี่ยก็ถือว่ากลับมาซ้อมได้แล้วนะฮะเบาๆแต่ว่าอย่าเพิ่งลงเล่นครับเพราะฉะนั้นต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันการกลับมาจากทางด้านของฝั่งทีมชาติจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเมื่อเชสโก้วืดช่วยสโลเวเนียคัดบอลโลกนะโดยกันนี้เบนจามินเชสโก้กองหน้าของฝั่งแมนยูเองนั้นจะพลาดในการลงสนามให้กับทางด้านของสโลเวเนียในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนัดสำคัญแต่ว่าเจ้าหน้าที่สโมสรไม่คิดหรอกนะว่าเขานั้นมีปัญหาใหญ่ในเกมที่เสมอกับสเปอร์ 2-2 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาโดยเชสโก้ลงเล่นได้เพียงแค่ 30 นาทีก่อนเดินกระเพกออกจากเกมที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดสเตเดียมหลังบาดเจ็บหัวเข่าจากลูกจากถูกมิกกี้ฟันเดอร์เฟนเข้าสกัดในครั้งนั้นโดยมีภาพกองหน้ามูลค่า 73.7 ล้านปอนด์ที่กำลังเดินออกจากสนามโดยที่ไม่มีไม้ค้ำยันแต่ว่าไม่สามารถจะเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระเมื่อถูกถามว่าอาการดังกล่าวร้ายแรงแค่ไหน บรูเบน อาโมริมหัวหน้าโค้ชเองก็กล่าวบอกว่าเป็นเพราะปัญหาที่หัวเข่าคุณไม่มีทางรู้หรอกนะว่าจะเป็นเช่นไรและกล่าวว่าเชสโก้นั้นจำเป็นต้องได้รับการตรวจเนื่องจากว่าอาจจะส่งผลกระทบต่อแผนในการเสริมทัพในช่วงเดือนมกราคมของเราในครั้งนี้โดยเหตุการณ์นี้ทำให้เกิดความกังวลใจว่าจะต้องพักรักษาตัวเป็นเวลานานซึ่งอาจจะตรงกับการจากไปของไบรอัน เอเบโมและก็อามาชดิยันโรกองหน้าเพื่อนร่วมทีมรวมไปถึงนุแซมาซาราวีกองหลังในการแข่งขันกับแอฟริกันคัพออฟเนชั่นในช่วงเดือนหน้าในครั้งนี้อย่างไรก็ตามแม้ว่าอาการบาดเจ็บของเชสโก้และก็ระยะเวลาการพักรักษาตัวนั้นจะยังคงไม่ได้รับการยืนยันจนกว่าจะมีการตรวจเพิ่มเติมที่สนามฝึกซ้อมแคริงตันของฝั่งแมนยูแต่ว่าทางสโมสรยังคงกังวลใจ นักว่านักเตะวัย2ปีรายนี้อาจจะต้องพักรักษาตัวเป็นเวลาหลายเดือน เขาจะพลาดเกมสำคัญของสโลวีเนียกับโคโวและก็สวีเดนพวกเขาจำเป็นต้องชนะเพื่อจะให้มีโอกาสในการคว้าตั๋วไปเล่นรอบเพลย์ออฟฟุตบอลโลกในครั้งนี้ให้จงได้ก็เป็นว่างานนี้เชสโก้นะผมต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าเขานั้นจะกลับมาปกตินั้นในช่วงไหนก็น่าสงสารอยู่เหมือนกันนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเมื่องานนี้ทางด้านของฝั่งบราเมนรั้งเบอร์ไหนเทียบฟอร์ม3นายทวารแมนยูโอนาน่าเดคีอา5เกมแรกของพรีเมียร์ลีก โดยงานนี้ทางด้านของทางฝั่งนะผมถึงตอนนี้แมนยูเองน่าจะแก้ปัญหาตำแหน่งผู้รักษาประตูได้เป็นปลิดทิ้งแล้วหลังคว้าตัวเซนเนอร์บราเมนนายทวารชาวเบลเยียมมาจากทางด้านของปาริเจลอันเวิร์ฟโดยนั่นเป็นเพราะว่าเจ้าของค่าตัว 18 ล้านปอนด์ประเดิมสนามในเกมพรีเมียร์ลีกพาแมนยูเปิดสังเวียนแข้งโอลด์แทรฟฟอร์ดสยบซันเดอร์แลนด์ได้แล้ว 2-0 หลังคว้าคลีนชีทได้ในเกมแรกลัมเมนเองนั้นก็พาทีมผีแดงบุกไปที่เฮที่แอนฟิลด์ซัดสยบลิเวอร์พูล 2-1 ก่อนจะช่วยให้ทีมของบริเวณอาโมริมชนะเกมลีกอีก 3 นัดซ้อนในการเฝ้าบ้านพิชิตไบรตัน 4-2 กันนั้นก็ดีแม้ว่าใน 2 เกมหลังผีแดงจะกำชัยไม่ได้แต่อย่างน้อยอาราเมนก็ช่วยให้แมนยูนั้นมีแต้มติดมือกลับออกไปเสมอกับทั้งฟอเรสต์และก็สเปอร์ 2-2 ซึ่งงานนี้ก่อนหน้านี้เองนั้นอาราเมนที่เรียกว่าจะคว้าตำแหน่งผู้รักษาประตูมือหนึ่งของโลละครแห่งความฝันไปครองกองเชียร์ผีแดงต้องทนทุกข์กับฟอร์มขององเดรโอนาน่าซึ่งก็ไม่อาจทำให้สาวกเรดอาร์มี่เองนั้นแฮปปี้ได้เหมือนช่วงที่ทีมรักของพวกเขามีดาบิด เดคีอาเฝ้าเสาในครั้งนี้ โดยและเพื่อพิสูจน์ให้เห็นได้ว่าบราเมนนั้นย้ายมาแก้ไขปัญหาดังกล่าวให้กับแมนยูได้จริงหรือไม่เขาจะเทียบผลงานของเขาในการเล่นในเกมพรีเมียร์ลีก 5 นัดแรกกับโอนาน่าและก็เดคีอาให้ดูนะเริ่มกันที่1ก่อนก็ได้การเซนเนอร์บราเมน โดยเสียประตูไปทั้งสิ้น 7 ประตูคลีนชีท 1 เซฟ 14 และก็เปอร์เซ็นต์เซฟ 66.7% ต่อมาจะเป็นองเดรโอนาน่าก็เสียประตู 5 คลีนชีท 3 เซฟไป 10 เปอร์เซ็นต์การเซฟ 62.5% องเดรโอนาน่าประตูที่เสีย 10 ประตูคลีนชีท 1 เซฟไป 20 ครั้ง เปอร์เซ็นต์การเซฟ 69% เดวิด เดคีอาประตูที่เสีย 7 ครั้งคลีนชีท 2 เซฟ 15 เปอร์เซ็นต์เซฟ 68.2% ดาบิด เดคีอาปี 2021 ประตูที่เสีย 4 คลีนชีท 1 เซฟไป 14 เปอร์เซ็นต์การเซฟอยู่ที่ 77.8% ดาบิด เดคีอาปี 2020 ประตูที่เสีย 12 คลีนชีท 1 เซฟ 12 เปอร์เซ็นต์การเซฟ 12.2% ในครั้งนี้ทั้งนี้หากว่าจะเทียบกับนายทวารของแมนยูในรายอื่นๆย้อนไปถึงยุคของเอ็ดวิน ฟานเดอร์ซาร์ในการลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีก 5 นัดแรกของทั้งหมดเนี่ยจำนวนการเสียประตูของแต่ละรายนั้นมีต่อไปนี้เซนเนอร์วาร์เมน 7 ประตู อัชไตบายินเดีย 11 ประตู องเดรโอนาน่า 10 ประตู ดินแฮนเดอร์สัน 3 ประตู เซอร์คิโอ โรเบโล 2 ประตู ดาบิด เดเคอา 4 ประตู อันเดอร์ส รินการ์ด 0 เบนฟอสเตอร์ 2 โทมัส คุนเซก 2 แล้วก็เอ็ดวิน ฟานเดอร์ซาร์ 1 ประตูในครั้งนี้โอ้โห เป็นว่างานนี้ถือว่าไม่ธรรมดานะฮะ เริ่มต้นด้วยดี เดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกัน ว่าเขาจะเก็บสถิติของตนเองนั้นต่อไปได้หรือไม่ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงแมนยูฟอร์มร้อนแรงไร้พ่าย 5 นัดติด ออฟต้าทำนายผล ผีแดงจบอันดับ 7 ชิวตั๋วยูโรปาลีกอย่างแน่นอนนะ เมื่องานนี้นักข่าวฟังออฟต้าและผมอัปเดตการคำนวณอันดับของพรีเมียร์ลีกหลังผ่านไป 11 นัด ฟันธงว่าแมนยูภายใต้การคุมทีมของบริเวณอาร์บริมจะจบซีซั่น 2025 ที่อันดับ 7 พร้อมกับคว้าโควต้ายูโรปาลีกหลังที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมไร้พ่าย 5 นัดติดต่อกัน มีแต้มเท่ากับลิเวอร์พูลก่อนที่จะพักเบรกทีมชาติ โดยแมนยูเองมีผลงานซีซั่นที่เลวร้ายสุดขีดนะฮะ โดยพวกเขาจบอันดับที่ 15 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษ และก็ไม่ได้โควต้าลงไปเล่นฟุตบอลยุโรป เนื่องจากว่าพ่ายแพ้ต่อสเปอร์ในนัดชิงดำถ้วยยูโรปาลีกสำหรับช่วงซีซั่นนี้บริเวณอาโมริมกุนซือของโปรตุเกสคุมทีมผีแดงครบ 1 ปีแล้ว และก็เริ่มทำให้นักเตะเล่นตามระบบ 3-4-3 ได้อย่างลงตัวมากยิ่งขึ้น โดย 5 นัดหลังทีมจากโอลด์แทฟฟอร์ดนั้นไม่แพ้เลย แม้ว่าจะสะดุดเสมอในเกมที่ผ่านมาในครั้งนี้ก็ตามทีถึงขนาดนี้ผีแดงเองก็รั้งอันดับที่ 7 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกโดยมี 18 แต้มเท่ากับแชมป์เก่าลิเวอร์พูลหลังพ้น 11 นัดก่อนจะเข้าสู่ช่วงเบรกเกมทีมชาติอีกหนึ่งรอบ ซึ่งก็ทำให้ออฟต้านั้นจัดการอัปเดตการคำนวณอันดับตารางคะแนนหลังจบซีซั่นนี้ออกมากันอีกครั้ง จากข้อมูลล่าสุดเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายนออฟต้าชี้ว่าแมนยูเองนั้น จะได้สิทธิ์ลงเล่นในถ้วยยูโรปาลีกฐานะที่ทีมอันดับ 7 โดยเก็บได้เพียงแค่ 56 แต้ม รองจากอาร์เซนอล แมนซิตี้ ลิเวอร์พูล เชลซี อาร์เซนวิลล่า และก็คริสตัลพาเลซซึ่งก็จบอันดับที่ 1-6 ตามอันดับในครั้งนี้ เพิ่มเติมนั่นเองนะ ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกัน ว่าจะเป็นเช่นไร แมนยูฟอร์มร้อนแรงเหลือเกินนะฮะ ก็ขอให้นุ่นเลย จบ1 ใน 5 ไปเลยดีกว่านะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเช้าครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากครับ